ครับ เฮามาอยู่ตี้ทางขึ้นนะครับ ดอยแม่สลองนะฮะ ซึ่งเป็นทางขึ้นตี้จะไปบ้านแม่สลองนะครับ แล้วก็จะไปทางเทอดไทนะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นนะฮะ ตลอดระยะเวลาทางขึ้นก็จะมีร้านนะครับ เป็นห้องร้านขายส้มนะครับเนาะ ส้มสายน้ำผึ้งนะฮะ ซึ่งช่วงนี้ฤดูนี้เป็นฤดูที่ส้มกำลังออกจากสวนพอดีนะครับ ดังนั้นนะครับ เราได้มาจอดแวะข้างตางนะฮะ เพื่อที่จะลองจิมส้มสายน้ำผึ้งของเปิ้นนะฮะ ตอนนี้เฮาคุณนายปิ่นจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอุดหนุนส้มสายน้ำผึ้งกันดีกว่านะฮะ ที่นี่คือทางขึ้นไปดอยแม่สลองนะครับ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายครับ ก็ตวยคุณนายปิ่นนะครับ ไปซื้อส้มกันดีกว่านะครับ
ส้มกินเหรอคะ
<laughs> ก็เป็นทางขึ้นที่จะไปดอยแม่สลอง ไปเทอดไทนะครับ แม่ฟ้าหลวงนะฮะ ก็ช่วงนี้ส้มสายน้ำผึ้งออกสวนพอดีนะครับ
กิโล 50 เจ้า กิโล 100 ลองชิมก่อนนะ ลำนะพี่เจ้า เจ้า แกะชิมเลยเจ้า
เป็นส้มสายน้ำผึ้งนี่แหละ
เจ้า
ลองจิม
4 โล 100 นะเจ้า
4 โล 100
4 กิโล 100 เดี๋ยวแกะจิมเลย
4 กิโล 100 ลองจิมเหรอ
โอ้ย นี่น่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารัก อากาศเย็นอ่ะ
จะเย็นตรงนี้นี่ ใส่เสื้อกันหนาวนี่
ส้มจากสวนแต๊ๆ เลย สดๆ นะครับ
อันนี้ 4 โล 100 นะเจ้า จิมกั๋น
<laughs>
สุดยอดเลย อร่อย
อร่อยจริงๆ นะคะ
ส้มมี
มีรสมีชาติแต๊
ส้มค่ะ ช่วงนี้ส้มสุกแล้วค่ะ
ส้มสุกแล้วนะ
ลำ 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 ค่ะ พี่ 4 โลเลย อร่อยแต๊ เนี่ยชอบดีครับ มันแบบกิ๋นแล้วมันดู คือมันหวานจากในเนี่ย
อมเปรี้ยวนิดๆ
เออ น่ะ อร่อย อร่อย นี่ชอบก็ได้ เอาแบบสีลายๆ คุกคะคุกคะ เหมือนกันเนี่ย
อันนี้ช่วงนี้นี่ส้มสุกหมดแล้วเจ้า สีเปรี้ยวแล้ว
ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ
ลำ ลำ ลำ
ส้มปี้เองกะ
ส้มป้อเจ้าค่ะ
ส้มป้อล่ะ
จากสวน จากสวน
จากสวน ก็เป็นเส้นทางขึ้นลงนะฮะ คือจะไปแม่สลองนะครับ ไปตำบลเทอดไทนะครับ ฟ้าหลวงนะฮะ
มันสั่งซื้อมันนี่แล้วเนาะ
จำหน่ายส้มสายน้ำผึ้งนะ 4 โล 100 นะครับ 3 โล 100 ก็มีนะฮะ ก็เปิ้นก็ยังมีผลิตภัณฑ์ผ้าทอจาวเขาตวยนะครับ ผ้าปักจาวเขานะฮะ ชุดเมี่ยนนะฮะ ชุดเมี่ยน จำหน่ายหื้อตวยนะครับ ก็มีหมวกตวยนะฮะ คือช่วงนี้ส้มออกจากสวนพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละจุด แต่ละโค้ง แต่ละจุดพัก แต่ละจุดนะครับ ก็จะมีพี่น้องชาวสวนนะฮะ ได้นำส้มสายน้ำผึ้งนะครับ ออกจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวตวยนะครับ มีน้ำผึ้งตวยนะ จำหน่ายนะครับ ก็จะได้แวะอุดหนุนกันนะครับ ทางไปแม่สลองนะครับ
แต่ออมสินนี่โอนตังค์อย่างนี้ยาก อย่างอื่นแล้ว มันก็เหมือนกับออมสินมาโอนอย่างนี้จ้ากันนะ